สวัสดีครับด้วยนะครับ วันนี้เข้าช่องแมวยมทูตวันนี้จะมาเล่านิทานที่แต่งเองนะครับ อินทรีผู้อยู่รอดไปชมคลิปกันเลยปึ๊บ กาลครั้งหนึ่งมีอินทรีผู้อยู่รอดมานานได้ใช้ชีวิตแบบเดิมๆ อินทรีตัวนี้รู้สึกว่ามีอะไรแปลกไป เริ่มหาอาหารได้น้อยลง ที่จับได้น้อย เพราะ เล็บไม่สามารถ จับปลาได้ ปากของนกอินทรีไม่แหลมคมเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ผลที่ดูไม่สวยของอินทรี มีสองทางเลือก อินทรีเลือกทางที่หนึ่งโอเค พัฒนาการตัวเองเพื่อให้อยู่รอด หรือไม่ก็ปลอมใจตายอินทรีเลือกทางที่หนึ่งโดยการพัฒนาตัวเอง เช่น จิกขนออกและปากจิกกับหิน และเล็บจิกกับหินผ่านไป สามสิบ ปี อินทรีก็ได้เห็นผลที่ทำตามไอ้ที่ทำมาตั้งนาน อินทรีก็ได้มีการพัฒนาการที่สวยงามมาก ก็เหมือนกับสืบทอดต่อไปรุ่นต่อไปจบเพียงเท่านี้ปะพาม ใครที่ชอบนิทานที่เล่าหรืออยากให้มีต่อก็กดไลค์คอมเมนต์ไว้นะครับ ผมจะมาอ่านแล้วจะมาทำให้นะครับ ขอบคุณครับ